ส้มหยุด เฮ้ยหยุดด้วยหยุดด้วย ไม่เอา ส้มหยุด น่าเบื่อเหมือนกันวะ ทำอะไรดี แค่ส้มสองลูกเนี่ย อ๋อนึกออกแล้ว ใช่นะครับทุกคน วันนี้นะครับเราก็จะมาทำน้ำส้มบลูโซดา ทุกคนขนาดน้ำส้มมันยังมีสีแล้วเมื่อไหร่เราจะมีคนรักบ้างอะคือ โอเคครับทุกคน อันนี้นะครับก็จะเป็นของที่เราต้องเตรียมมาทำน้ำส้มบลูโซดาเนี่ยมีอยู่แค่นี้เอง บอกทุกคนง่ายมากครับ อันดับแรกเนี่ยเราก็จะต้องมา แกะส้มก่อนนะครับผมโอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับเราก็แกะส้มเสร็จแล้วนะครับผมทุกคน โอเคแต่เราก็จะเอาส้มนะครับมาใส่ลงไปเลย นี่ทุกคนเรามีเท่าไหร่เราใส่ให้หมด โอ้ยส้มเยอะไป เอาจริงทุกคนผมใส่ประมาณนี้พอเพราะว่าอันนี้มันเยอะไปเนาะ โอเคครับหลังจากนั้นเราก็จะบี้ส้มนะครับให้มันอยู่ก้นแก้วนะครับผม ทุกคนเราก็จะมา ใส่น้ำแข็ง นี่ใส่น้ำแข็งนะครับ แล้วก็ใส่น้ำแข็งต่อลงไปเลยใส่ไป สักประมาณ มัน ใส่หมดเลยแล้วกัน โอเคทุกคน น้ำแข็งแล้วก็ใส่ไปประมาณนี้นะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับทุกคนนี่เลยน้ำสไปรท์นะครับ เปิดฝา กลัวบึ้มจะบึ้มไหม ไม่บึ้ม โอเคครับเราก็จะเทน้ำสไปรท์ลงไปแบบนี้เลย นี่เทสไปรท์ไปประมาณนี้นะครับ นี่ ทุกคน ต่อมานะครับเราก็ จะใส่นี่นะครับเป็นน้ำบลูโซดาครับผม อันนี้บอกเลยว่าเราไม่ต้องใส่เยอะนะครับ ถ้าใส่เยอะเนี่ย มันหวานแน่ทำไมเปิดฝาเปิดไม่ออกโอเค ทุกคนเปิดฝาออกแล้ว น้ำบลูโซดาไม่ต้องใส่เยอะ จึ๊บ โอเคทุกคน ใส่ไปประมาณนี้พอนะครับ นี่ทุกคน นะครับงั้น นี่ทุกประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราก็รอสักพักนะครับทุกคนอันนี้นะครับเราก็ทำเสร็จแล้วนะครับเป็นอันนี้นะครับแล้วเมื่อกี้ทุกคนก็คงสงสัยนะครับว่าทำไมแก้วถึงเปลี่ยนนี่ทุกคนอันเมื่อกี้คือที่ผมทำเองนี่ทุกคนดู มันคืออะไรกันครับเนี่ย โอ้อันนี้ทุกคน เปรียบเทียบสองอันดูทุกคน ทุกคนอยากกินอันไหนก็ นั่นแหละครับ นี่ทุกคนผมจะชิมให้ดูครับ ทุกคน อันนี้อร่อยมากเลยครับ อันนี้คือจะเป็นบลูฮาวายนะครับใส่แบบ คือมันก็ใส่เหมือนกันนั่นแหละ แต่ไม่รู้สิ ผมเลยชอบเลยทุกคน เราลองมาชิมอันนี้บ้างดีกว่า อันนี้คืออะไร น้ำเน่าเหรอ อันนี้ก็อร่อยทุกคน แต่เหมือนบลูฮาวายมันจะน้อยไปนะครับ โอเคนะครับ ทุกคนก็นั่นแหละฮะ โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ จบเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่า อยากกินแล้วนะครับ โอเคครับทุกคน ถ้าอยากให้ผมทำอะไร มากินอีกนะครับ ก็ฝากคอมเมนต์ที่ใต้คลิปด้วยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีครับ